ถึงโฆษณาแล้วไปทำโฆษณาอยู่สักพักแล้วยังไงต่อ
เราก็ได้ฝันใหม่เราก็
อืม
มันมีโอกาสเยอะเลยเนี่ยนะ
ไม่ทำแล้ว
อืม
แต่มันไม่เอาเองอะ โอกาสมันเยอะ
เราก็เฮ้ย
ไม่กูออกจากแมทชิ่ง
อยากเป็นผู้กำกับโฆษณา
อ๋
อืม
ไม่อยากไม่ทำหนังแล้ว
อ
อีกแล้ว
เพราะว่าเอาวงการหนังไทยมันก็โรยลาแล้วอยาก
ใช่
อืม
เป็นตลกวงการตลกก็โรยลาอยากเป็น
เลยละ
อืม
อะไรก็อันตรธานไปหมด
อืมอืม
เหมือนเข้าแก๊งไหนหัวหน้าแก๊งตายหมดจนแบบว่าได้รับโอกาสจากพี่โจ
เหมือนกู
อืมอืม
เขา เปิดบริษัทโฆษณาแล้วก็ให้ผมไปเป็นผู้ช่วยแล้วก็พี่โจก็จะผลักดันให้ผมเป็นผู้กำกับโฆษณา
อ่า
แล้วโอเคไหมล่ะดูแล้วโอเคไหมล่ะ
ตอนนั้นโคตรดีใจแต่
ผม
ก็เข้าสู่ช่วง
ผมว่าเป็นไงโอเคป่ะล่ะ
มัน เจ๊งซะก่อน
อ๋อเจ๊งก่อนเจ๊งช่วงไหนเจ๊งช่วงไอ้นี่เข้าไปหรือว่ายังไงหรือ
ไม่ได้ทำโฆษณาเจ๊งนะครับ พี่โจเล่าครับ
คืออย่างนี้เรา
ก่อนที่จะเข้า
ผมทำหนังโฆษณาเพราะผมอยู่แมทชิ่ง10 ปีบริษัทก็ปิดไปผมก็ออกมาแล้วก็มาเปิดบริษัทเองชื่อว่า City of God ช่วงปีนั้นก็โอ้โหก็มีผมมีต้ามีแอะชาติกาศ
แล้วก็ ชาติกาศไวยทวี
อ๋อนั่นมึงก็อยู่เขามานาน
แล้วก็ท่อน
ใช่
แล้วนะสิ
ครับ
ใช่มาแล้วมีลิงอีกคนแล้วมีแดนนี่อีกคนก็4-5
นานนะครับ
คนเองทำกันก็ทำงานโฆษณาได้กำไรครับทำได้ดีได้ดีหมดเลยประมาณปีก็กำลัง
แล้วมันเจ๊งยังไงวะ
ไปเจ๊งเพราะผมอยากไปทำอย่างอื่นใช่ผมไปทำคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเลเก้ครับ
อ๋ออ๋อคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเลเก้เอาศิลปินต่างประเทศเข้ามาก็เลยเจ๊งครับ
คนเต็มงานเลยนะครับป๋าแต่แม่งมุดรั้วเข้ามาหมดเลย
เออ
ก็นั่นแหละก็เลยปิดบริษัทไปน้องก็เลยแยกย้ายกันตอนที่ผมเอาเข้ามาเป็นผู้ช่วยกำกับครั้งแรกทำโฆษณา
อืม
แล้วมันมีงานหนึ่งผมต้องไปถ่ายผมต้องไปเขาเรียกว่า pre-production ที่ต่างประเทศแล้วก็พาเขาขึ้นเครื่องบินไปครั้งแรกที่เขาเป็นครั้งแรกที่เขาขึ้น
แรกในชีวิต
ไปไหนไปประเทศอะไร
เครื่องบิน ไปเวียดนาม
เวียดนาม อ๋อเหรอ
ครั้งแรกที่เขาขึ้นเครื่องบินเขานิ่งแบบผมก็ตกใจแล้วพอลงจากเครื่องปั๊บมันก็ต้องเข้าไป pre-production ห้องใหญ่เลยนะแล้วก็มีทั้งฝรั่งทั้งอะไรหมดแล้วลูกค้าเป็นทั้งฝรั่งทั้งคนแล้วผมก็ต้องพูดภาษาอังกฤษหมดเลยอันนี้ก็นั่งอึ้งอยู่
อืม
หูอื้อหูยังอื้ออยู่
คือให้เตรียม present จากคอมพิวเตอร์
Presentation คอมพิวเตอร์ครับ
เออ
ไอ้เข้าบอร์ดอะไรเงี้ยแต่ผมก็พูดแต่มันก็นั่งอึ้งบื้ออยู่วันนั้นทั้งวันผมเห็นจำได้ว่ามันอึ้งเงียบแบบกูถามไอ้ต้ามันเป็น
อะไรเพราะอะไรวะ
เป็นอะไร
ที่อะไร
ทำไม
ไม่เคยขึ้นเครื่องบินแล้วมันปวดหูครับ
อ๋อ ปวดหู
เออมันแล้วมันตกใจ
ปวดหูสองข้าง ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับ
แล้วมันตกใจแบบว่าในชีวิตมันไม่เคยขึ้นเครื่องบินแล้วไปเจออะไรที่แบบผมก็ไม่รู้อะนะก็ประหลาดดีอะไรเรา
โมเมนต์หนึ่งที่ผมประทับ
อืม
อืม
ใจพี่โจมากอันนี้ก็เป็นผู้มีพระคุณของผมครับขอบพระคุณมากครับก็คือผมอะต้องไปทำงานต่างประเทศแล้วมันต้องใช้ภาษาอังกฤษ
อ่า อ่า ครับ
อืม
ผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
อ่า อ่า
แล้วทีเนี้ยทางลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าเอาพี่โจแต่ไม่เอาผม เพราะผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
เออ
อ่า
แล้วพี่โจก็บอกว่าผมจะเอาลูกน้องผม
อ่า
ผมรักลูกน้องผม
อ่า
ถ้าคุณไม่เอาลูกน้องผมไปทำงานด้วยผมก็ไม่ทำงานนี้
อ่า
โอ้
โอ้ผมแบบ
อ่ากูเคยพูดเหรอ
ผมว่า
จริงพี่พูดผมแบบ
เอ้ยกูลืมแล้วเออ
ไอ้เหี้ยจากนั้นมันแบบว่าทำด้วยใจแบบเกินร้อย
อืมขนาดนั้นเลยวะไม่ตอนนั้นมีตังค์พอ
เออ
พี่เขาให้โอกาสเราครับ
สมควรไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่ก็ยัง
ไม่ค่อยเดือดร้อน
แบบเลือกได้หน่อยเออเอ้ยแต่ว่าคือไม่หรอกเราสามารถบริหารได้ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเขาก็มาช่วยผมนี่เขาไม่ต้องพูดผมพูดเองอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะทีนี้พอพี่แยกให้น้องแยกย้ายแล้ว
ผมก็มานั่งงงกับตัวเองว่าเอ๊ะกูตัวสวยป่าวะพอแบบว่าพอกูอยากเป็นอะไรเนี่ย
ไปทำอะไรต่อ
วงการนั้นแม่งก็เจ๊งหมดเลยเป็นผู้กำกับโฆษณาตอนนั้นวงการโฆษณาก็โรยลาเพราะว่ามันเข้าสู่ยุคโซเชียลยุค
เออ
ยุค
อินเทอร์เน็ต YouTube เข้ามาครับ
ดิจิตอล YouTube มาแล้วมี
ใช่ไหม
Facebook มาตอนนั้น
เออ
อยู่ๆก็ได้รับโอกาสมีคนชวนไปเล่นตลก
กลับไปต่อ
เอาอีกแล้ว
คณะตลกครับผม
กลับไปต่อ
คณะตลกเลยตอนนี้คณะดังเปล่าคณะดังเปล่า
ก็ ไม่ดังคณะพี่จ๋องแจ๋งเชิญยิ้มครับ
โอ้โหไปจ๋องแจ๋งอยู่นะ
ครับผม
ชิบหายตัวมันยังเอาไม่รอดไม่อยู่คณะมัน มึงไม่มาหาคณะกูล่ะตอนนั้นน่ะ
เอ้ยจอง
พอดีตอนนั้นช่วงที่ผมทำงานอยู่ที่ GTS ที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับอะไรเงี้ยก็ได้ไปรู้จักกับพี่จตุรงค์ครับ
อืม
อ๋อ
พี่จตุรงค์มกจกแล้วไปอยู่ในกองถ่ายพี่จตุรงค์เขาก็เวลาพี่ลงเขากำกับหนังเขาเครียดเขาก็จ้างผมเนี่ยให้มาแบบเล่นตลกขั้นเวลาแก้เครียดระหว่างรอจัดไฟอะไร
อืม อืม
มีอย่างนั้นด้วย
เงี้ยครับ
นี่คนใกล้ๆตัวนะ
จ้างวันละ 500แล้วก็จ้างให้ผมเสิร์ฟน้ำให้พี่ลงนวดจะมีผมไอ้ยัดเพื่อนผมไอ้ยัดไอ้ก๊อฟ
ป๋าหมดเลยนะ อ่า อ่าสามคน
พี่ลงจ้างคนละ500
ไอ้ลงแม่ง
อ่า
มาคอยแบบถือกระเป๋าคอยนวดให้พี่ลงคอยเล่น
บ้าๆอย่างนั้น
อ๋อ
ตลกให้ทีมงานดูแก้เครียด
อ่า
เวลาคนมันเครียดเวลารอจัดไฟอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ไม่ใช่หรอกมันก็ทำไปงั้นแหละมัน
เราก็มีลูกทีมของคณะพี่จองแจงเขามาเล่นหนังให้พี่ลง
โอเคครับ กลับมาตรงนี้ต่อ
โอเคอ่ะต่อครับ
แล้วยังไงต่ออยากจะรู้ประวัติแกไง
อ่า
คณะตลก
มีอะไรฟ้องป๋าไหมเกี่ยวกับวงการตลกเมื่อกี้ที่เข้าไปเจออ่ะเล่าให้ฟังหน่อยอ่ะ
จองแจงมันมีป่ะมีซ้อมมีอะไรบ้างป่ะ
ย้อน มีครับซ้อม
มีใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับก็หัวหน้าไปซ้อมก็
ส่วนมากตลกมันจะซ้อม
ไปซ้อม
กินส้มตำแล้วก็ซ้อมมุกกัน
อ๋อ
ก็เล่นตามที่เขาบอกเขาก็บอกให้ฝึกร้องเพลงปีใหม่
ใช่
อ๋อ
ร้องเพลงท่องกรอวยพรเจ้าภาพตอนนั้นตลกก็จะเล่นตามงานวันเกิดอบต.
อ่า อ่า
งานวันเกิดตำรวจงานกาชาดงานวัดไปวันแรกก็ไปซ้อมเสร็จปุ๊บ
อ่า
หัวหน้าก็บอกเนี่ยเดี๋ยวต้องแต่งตัวดีๆเดี๋ยวชุดทีมเราเนี่ยเดี๋ยวใส่ยีนขาวมึงไปหาซื้อยีนขาวเพื่อจะไปเล่นพรุ่งนี้ที่งานวันเกิดอบต.ผมก็ไปซื้อยีนมาใส่ตอนนั้นก็ไปเล่นกับไอ้ยัดเพื่อนผมนี่แหละ
คณะของแจงเนี่ยนะ
อืม
ครับผมไปกับไอ้ยัด2คนก็ไปซื้อยีนขาวกันคนละ 600 บาทก็ขึ้นเล่นได้ค่าตัว200ค่ารถไปขึ้นรถตู้กับหัวหน้าไปขึ้นรถตู้ที่วงเวียนใหญ่ไปกลับอีก200ซื้อกางเกง600ค่ารถ200เป็น800ได้ค่าตัว200เข้าเนื้อไป600พอหัวหน้ายื่นไมค์ให้เราเล่นตามล็อกที่ซ้อมกันพอจับไมค์มายังกระโดนไฟดูดตื่นเต้น
คือไม่เหลืออะไรเลย 800
มือสั่นไมค์โขกปากอะครับป๋าก็กำลังจะพูดก่อนตามล็อกที่หัวหน้าให้ซ้อม
เออ ใช่
น้องจ๋าเสียงดังกกกกกกไมค์โขกปากกกกกกกสักพักเฮ้ยคนดูหน้าเวทีแบบตาเหวอกันหมดเราก็เหวออะไรเลือดอาบ ตื่นสั่นนะครับ
โอ้แล้วเลือดอาบเลย
ครับเล่นครั้งแรกหน้าเวทีคนดูโขก
อะไรมึงเจ็บฟันไม่รู้มันกระแทกฟันไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
มันตื่นเต้นมันสั่นลงเวทีมาโดนหัวหน้าด่ายับเล่นไปเดือนหนึ่งไม่รอดแป๊ก
ตื่นเต้นนะ
แป๊ก
เล่นไม่รอดเล่นยังไงก็เล่นไม่รอด
เพราะ
ท้อก็สุดท้ายก็เขาก็ไม่เอา
อืม
โดนตะเพิดออกมา
อืม
กับไอ้ยัดสองคน
แต่ไม่น่าเสียดายเราออกมาจากไอ้จ๋องแจ๋งอะกูว่าไม่น่าเสียดายไอ้ชิบหายเออถ้าออกมาจากคณะหม่ำหรืออะไรเออไปอย่างไอ้ชิบหาย
อ่ะแล้วทีนี้ยังไงทีนี้มาเป็นเฟสเฟ่ได้ไงอ่ะ
ทีนี้ตอนนั้นมันเพิ่งมีอินเทอร์เน็ตเข้ามามี YouTube เข้ามาครับ
มี YouTube
อืม
มันทำสมัยนะ
ทำคลิปดีกว่า
อืม
มันเป็นแบบยุคใหม่มันมาเดี๋ยวนี้มันสามารถแบบว่า
ปล่อยได้หมด
ทำคลิปใช่ครับในนี้ต้องให้นี่เด็กยุคใหม่เล่าให้ฟัง
อืม
ใช่
เนี่ยเป็นคนละเจนแล้ว
นะ YouTube คือสมัยก่อนถ้าเราจะทำรายการทีวีรายการหนึ่งแบบว่าเราก็ต้องทำโปร
ทำอะไร
อืม
เจกต์เพื่อไปเสนอทาง
มา
มา
ช่องให้เขาอนุมัติ
แต่ว่า
แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่เขาจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ
อันนี้มันง่ายแล้ว
อ่าอ่า
ต่อ ให้เขาดีแค่ไหนแต่ผังเวลามันไม่ว่างเราก็อด
อืม
แต่พอมันมี
อืม
YouTube เข้ามาครับป๋า
ปิ๊งเลย
มันกลายเป็นว่าใครก็ท
ทำได้
อืม
ำได้แล้วเพียงแค่มีวินัยและ
อืม
ลุกขึ้นมาทำ
อืม
ผมก็ชวนเพื่อนเนี่ยครับก็รวมเป็น9คนมาทำรายการ
อยู่คณะมึงเนี่ยนะโอ้โหเหรออ๋อ
อืม
ทำเป็นรายการฮะ
ใช่ครับ ทำเป็นรายการแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราก็ยืนให้มันเป็นอารมณ์เหมือนยุคตลกคาเฟ่สมัยก่อนแล้วก็ทำเป็นรายการเล่นแนวแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัว
เออเออ เออ
ฮาฮา
ฉีกๆหน่อย
ผมก็เอากล้องที่พี่โจ
เออเออ
ให้มาเนี่ยครับมาถ่าย
เออ
แล้วก็เอาคอมที่พี่โจให้มานะครับตัดต่อ
ตัด
ไอ้เหี้ย
ต่อ
เออ
ของมึงเลยไม่มีเลยใช่ไหม
แล้วผมก็ เฮ้ยเราไม่ต้องไปเสนอช่องเคเบิลอะไรไม่ต้องเสนอช่องอะไรเสนอไปเขาก็ไม่ให้เราผ่านหรอกเราไม่ได้มีแบบโปรไฟล์อะไรผมก็อัพโหลดเองเลยทำเสร็จตัดต่อเสร็จผมก็อัพโหลดลง YouTube เองเลย
อืม
ก็ทำแบบตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะดังก็ทำแบบกะแบบสนุกกับเพื่อนที่ได้ทำพอตอนทำก็กะว่าเฮ้ยแต่ถ้าเราทำเราจะไม่ทำเหมือนเดิมเหมือนรายการทีวีทั่วไปเราจะแหกกรอบ
อืม
มัน
อืม
แหกกรอบทุกอย่าง
ต้องอย่างนั้น
อืม
เราจะไม่เซ็นเซอร์ด้วยไอ้พูดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
สดเลย
อืม
อะไรแก้พงแก้ผ้าเราจะ
เพราะมันได้หมดแล้วนะมันได้หมดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืมอืม
มัน
มันเหมือนโลกใหม่มันเปิดแล้วครับ
โลกใหม่ใช่
อืม
แล้วเราถ้าไปหมุนตามขนบเดิมมันก็เอ้ย
ไม่ทันครับ
มันเหมือนไม่ได้ใช้ประโยชน์ของโลกใหม่ผมก็โลกใหม่มันมาอย่างนี้ลองทำผมก็ ไม่มีเซ็นเซอร์พูดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอารองเท้าตบหัวกันแก้พงแก้ผ้าเอาไฟจุดเผา
อืม อืม
ใช่
กัน
อืม
ใช่
รอนสันเผาจุดกันเล่นกัน
ได้แล้ว
อืม
เต็มที่เลยครับ
ที่แล้ว
อืม
อัปโหลดลง YouTube ปรากฏว่ามันกลายเป็น
ลงไป
สิ่งใหม่ครับที่คนเขาไม่เคยเห็นมาก่อน
ครั้งแรกมันออกไปมันได้เท่าไหร่ไปกี่วิวกี่ล้าน
อืม
โอ้ตอนนั้นวิวเยอะ
ฝั่ง บน
นี่
วิวเยอะมากแหวกแหวกจัดเลย
นี้เลย แหวกเลย
เห็นไหมซึ่งมันดูแล้วไม่เหมือนกับทั่วไป
มันแบบเด็กเด็กมันไม่อยากดูแล้วอ่ะแบบทีวี
ทีวี
ไม่มีใครดูทีวี
ใช่ครับ
อืมเริ่ม
แล้วก็ไม่อยากดูอะไรแบบเตรียมมา
อันนี้ก็มันกับแนวสดเหมือนกันเนี่ย
อืม
ก็ดูว่าหายเครียดเลยอะแล้วยุคนั้นคือแบบได้10 ล้านวิวนี่
สุดยอด
ทุกวันนี้ตลก
โหดมากเลย
บางทีมันยังหนีก็ไม่ออกเยอะเลยสังเกตดูนะ
อืม
พวกใหม่ๆมาก็เถอะเอาของเก่ามาเล่นอีกมันไม่ใช่แล้วไงเล่นได้แต่ว่าเราเอาของเก่าแต่ว่าต้องฉีกหน่อยเอาของ
อืมอืมอืม อ้าวแล้วรายได้มาจากไหน
พอคนมันแชร์ต่อกันเยอะครับแชร์ต่อใน
อืม
Facebook กันเยอะแนะนำปากต่อปาก
อืม
มันวิวมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆจากแสนเป็น500,000เป็นล้านวิวครับ
มึงนะ
อืมเป็นล้านวิวนะครับ
เป็น 2 ล้าน3ล้าน4ล้าน
โอ้ย
อืม
วิว
ไม่ธรรมดาเว้ย
พอมันวิวมันเยอะสปอนเซอร์ก็เห็นสปอน
เข้า
อืม
เซอร์ก็
กูว่ามึงกับตรงนี้สำเร็จแล้วนะ
มาจ้างทำคลิป
ไม่แล้วสปอนเซอร์มายังไง
อ่ะผมก็ดูวิวนี่
ผมก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ที่หน้า Facebook ว่าติดต่องานผมก็ทิ้งเบอร์เขาก็โทรมาให้โปรโมทสินค้า
อ๋อ ไอโปรโมทสินค้านี่คือการมาของรายได้
อะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาละครับป๋าเพราะว่าเขาทำ YouTube เนี่ยมันเขาทำ
เอ้ย เราจะได้จาก
เล่นปั๊บ
YouTube หรือเปล่า
ได้ไหมได้เงินจาก YouTube ไหม
ได้
ได้เหมือนกัน
ได้ยอดวิวได้เงินจาก YouTube ด้วยครับ
มันนับเป็นยังไงวะมันนับเป็นล้านหรือเป็นยังไงวะ
ก็คือประมาณค่าเฉลี่ยกลางๆนะครับป๋า
สมมติ 100 ล้านอ่ะ
ถ้าเข้าใจง่ายตีเป็นล้านละกันครับ
ล้านวิวได้เท่าไหร่
ล้านวิวน่าจะได้ประมาณ
ล้านวิว
10,000 บาทครับผม
อ๋อ
ทุกวันนี้แกอยู่ตัวแล้วยังว่าตรงเนี้ยแกมั่นใจยังว่าตรงเนี้ยเป็นที่ที่กู
อันนี้ผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยไอ้เริ่มต้นเนี่ย
ก็ประมาณ
10 ปี 9
10แล้ว
ไม่ถึงครับประมาณถ้าเริ่มทำ
ปี10 ปี
ครั้งแรก
อืม
ที่ทำเฟสเฟ่นะครับทำช่องเฟสเฟ่8ปีที่แล้ว
อืม 8 ปีแล้วโอเค
ครับ
ผมก็ทำมานานแล้ว
ถ้าจุดพีคก็คือทำไปประมาณได้4ปี
อืม8 ปีแล้ว
อืม
ค่าตัวทำรายการนะครับ คลิปละ
คลิปละ
800,000 บาท
800,000 บาทครับป๋า
ครับ ต้องตัวเดียวครับ
กล้องตัวเดียวป๋า
ต่อง่ายๆไม่มีจัดไฟด้วยครับ
คลิปหนึ่งได้ 800,000
มันอยู่ตรงนี้
แต่พอเหมือนเดิมครับชีวิต
อีกแล้ว
อีกแล้ว ไอ้เหี้ย
ดิ่งดิ่ง
อันนี้มึงยังไม่แน่ใจอีกเหรอเนี่ยมึงทำขนาดนี้แล้วเนี่ย
ดิ่งอีกแล้ว
พอพีคปุ๊บโดนเพื่อนในกลุ่มโกงเงินครับ
เอาอีกแล้ว
อืม
ยังไงครับยังไงครับ
ยังไง
คือเขาเป็นฝ่าย เฮรัญญิกดูแลบัญชีรับเงินกับลูกค้าเขาก็ยักยอกเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
แล้วมึงก็ปล่อยเขา แล้วมึงก็ปล่อยเขา
อ้าว แล้วพี่
ๆเราก็ไว้ใจครับเราผมก็แบบไม่คิดว่าแบบคนลำบากด้วยกันมาคนแบบ
ต้ามารู้ได้ไง มันรู้ตอนไหน
คือแบบเราทำงานกันหนักมากลูกค้าเข้าเยอะมากแล้วพอหันไปถามไอ
อืม
การเงินเฮ้ยมีตังค์เหลืออยู่เท่าไหร่วะมันหันมาอ๋อมีอยู่ 3,000 หลังจากจ่ายเงินเดือนแต่ละคนโอเค 3,000 พอผ่านไปอีกเดือนหนึ่งก็รับงานทำงานกันอดหลับอดนอนอดหลับอดนอน
อืม อืม
พอครบเดือนส่งงานเสร็จหันไปถามมันเฮ้ยมีตังค์อยู่เท่าไหร่วะแม่งหันมาบอก 3 ล้านเหรอ
3,000
3,000
3,000 พอผ่านไปอีกเดือนเอาทำงานอดหลับอดนอนรับงานรับงานส่งงานลูกค้า
ไอ้เหี้ย
7-8 งานหันไปถามมัน เฮ้ยมีเท่าไหร่แล้ว 5 5 ล้านเหรอ5,000ก็ยังดีว่าขึ้นมา 2,000 จนแบบเอ้ยมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ก็มาลื้อใบเสนอราคาจากลูกค้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอามาหักลบไม่ใช่แล้วเงินมันหายไปแล้วและไอ้บัญชีเนี่ยแม่งก็ออกรถใหม่ฮาร์เลย์ออกรถคลาสสิกสปอร์ตโฟล์คคามันเกียร์
อ๋อ
แล้วมึงขับอะไรตอนนั้นมึงขับอะไร
ก็ นั่งรถเมล์
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มันซื้อรองเท้าคู่ละ 8,000 วันละคู่
มึงก็ใช้รองเท้านักเรียนใช่ไหม
ก็เลยแบบมันเป็นจุดที่แบบว่าน่าจะแบบ
หมายความว่าตอนนี้ ก็คือทีมงานก็แตกกันหมดแล้วแล้วไอ้ตรงจุดนี้ยังทำอยู่ป่ะล่ะยังทำอยู่
ไปเริ่มต้นทำช่องใหม่อีกครับ
อ๋อเริ่มต้นใหม่
ถึงขั้นฟ้องร้องกัน
ก็
เดิมเหมือนเดิม
เลยนะครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ของป๋ามีไหมขอถามฝั่งป๋ามีไหม
อืม
มีแตกกันไหมมีทะเลาะอะไรเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหญิงอะไรมีไหม
ป๋าก็ไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าอายุมากกันทั้งนั้นแล้วมีลูกมีเมียกันเยอะแยะแล้วหลายคนเนี้ยส่วนมากก็จะเป็นเรื่อง
อืม อืม
อย่างที่ว่านี่แหละอย่างที่ว่านี่แหละแรกๆมาทุกคนอ่ะมันก็อย่างเงี้ยมาเถอะผมไม่เอาอะไรอยู่แล้วล่ะหรืออะไรจะเป็นแนวเนี่ยมันจะว่าจะเป็นนักร้องตลกมันก็คล้ายๆกัน
อืม อืม ครับอืม
พอสักพักมันก็ได้ฮาหน่อยหรืออะไรเอาละอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนเอ้ยกูเคยจ่ายมึง
อ๋อ
2,000 เฮ้ยเดี๋ยวนี้กูคนฮากูแล้วอะทำไมยังจ่ายกู
อ๋อ
2,000 อยู่อย่างเงี้ยอะไรประมาณอย่างเงี้ยคล้ายๆมันมีอย่างงี้เยอะมันก็ทำมาได้ตลอดอะตั้งกี่ยุคหลายหลายยุคหลายสมัยป๋าทำมานะทำไปทำมาอย่างที่ว่าเนี่ยสรุปสุดท้ายป๋าก็เหมือนกันสุดท้ายเอ๊ะมันก็ไม่มีอะไรอะ
อ๋ออืมอืม ครับ อืม ป๋าเล่นตลกคาเฟ่ได้เงินเยอะไหม
เรา โอ้โหคาเฟ่ได้เท่าไหร่
เหรอ
ถามไอ้จ๋องแจ๋งก็รู้ไอ้จ๋องแจ๋งจะได้น้อยกว่ากูอีกของป๋าเนี่ยนะแบบนี่มาตรฐานเลยนะตอนนั้นนะเล่นกันนะ
อืมอืมอืม
4,000 ไม่เกิน
คืนหนึ่ง
คืนหนึ่งที่หนึ่ง
คนละ4,000หรือ
ไม่ใช่ที่หนึ่งทั้งหมดที่ไปเล่นน่ะ
ที่หนึ่ง 4,000
มีไอ้มงไอ้มาไม่น้อยอะไรกันแล้วแต่นี่แหละ
แล้วแบ่งกันยังไง
ก็ไม่รู้ก็คือเราคืนหนึ่งเราเล่นสัก 6-7 ที่
อ๋อ
มันก็มารวมกัน 4,000 4,000 ได้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ก็เยอะเนาะ
เราก็มาแบ่งกันคนละ 3,000 4,000 อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วถ่ายวิดีโอได้เงินไหม
ได้เงินก็ได้ก็สมมติว่าวิดีโอเรื่องหนึ่งนะเขาตีมาเท่าไหร่
ก็อัดเขาก็ให้ อ่า
5,000 50,000 หรือว่า
อ่า
30,000 อะไรเงี้ยแล้วแต่บริษัทนั่นแหละเงินในก้อนนั้นแล้วก็มาแบ่งกัน
อ่าอ่า แล้วตอนที่แบบช่วงพีคสุดๆของป๋านี้ได้มายังไงได้เงินเท่าไหร่มีเงินในบัญชีเท่าไหร่ถามหน่อยได้ไหม
มันไม่ค่อยเหลือในชีวิตกูนะชีวิตป๋าเนี่ยนะแม่งใช้หนี้ตั้งแต่เล็กยันแก่เนี่ยแล้วไม่เคยมีได้เงินเก็บกับเขาหรอกใช้โน่นใช้นี่
อืม อืม เงินก้อนใหญ่ที่สุดที่ป๋าได้รับมาแล้วแบบ
เป็นล้านล้าน
จากทำอะไรไหมคือเล่นหนังหรือเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไรอะไรจำได้ไหม
จะได้พวกพรีเซนเตอร์กับหนังนี่แหละที่จะได้มากหน่อยแต่ที่เป็นล้านเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเขามาจ้างให้ไปเล่นหนังแล้วได้เป็นล้านเลยเหรอ
ใช่
เรื่องอะไรอ่ะ
หลายเรื่องก็ทั้งที่เล่นๆนั่นแหละ
เหรอ เคยเป็นพระเอกใช่ไหม
ก็เคยมีมั่ง <laughs> เคยมีมั่ง
หมาแก่อันตราย
<laughs> เรื่อง
มาแก่มั่งอะไร
เหรอ ได้เท่าไหร่ตอนนั้น
ก็เล่นล้านหนึ่งอะครั้งนั้น
เหรอได้เป็นล้านเลยเหรอเมีย
เยอะอยู่
happy ไหม
โถ่เอ้ย มันก็ไม่รู้แม้โฆษณาป๋าก็ล้านหนึ่งนะเมื่อก่อนเนี่ยโฆษณาก็เหมือนกัน 15 วิอะไรเงี้ยมันส่วนมากมันก็ได้ช่วงนั้นแหละแต่ช่วงหลังมันก็ต้องอ่อนตัวลงไปที่ว่าอะไร
อ๋อ อ๋อ นี่คือรายได้อืมอืม ครับครับแล้วแต่เรื่องแล้วแต่ก็หมายความว่ารายได้เข้ามาเยอะไหม
สมัยก่อนไงก็พอมีมันไม่ใช่งานเฉพาะทีวีอย่างเดียวมันมีงานนอกงานอะไรด้วยเหมือนอย่างวันนี้ว่าเนี่ยงานผู้ใหญ่มั่งงานเลี้ยง
อืม อืม ครับ งานนู่นเพียบเลย
จัดเลี้ยงอะไรมันมีทุกวันนี้ก็มีนะแต่ว่าป๋า
อืม
บอกว่าไม่เอาแล้วนะกูไม่เอาแล้วไม่รับแล้ว
อืม อย่างถ้าตอนนี้ที่เขามีไหมที่ติดต่อป๋าไปทอล์กโชว์ตาม
มีก็มาคุย
อ่าไปพูด
ก็บอกว่าไม่เอาแล้วพอแล้ว
30 นาทีไปมีไหม
รู้อย่างนี้แหละ
อืม
30,000 50,000
โอ้โห
ต่างบัตรบางทีเป็นแสนเขาบอกว่าให้เอาตลกไปอีก 2-3 คนก็ได้
อ่าอ่าอ่า
ครับป๋าอยากจะได้ใครก็เลือกไปอะไรเงี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรออืม
แต่ว่าเรามาคิดดูว่า อายุเราการแสดงของเราเนี่ย มันจะไม่เหมือนที่เราตอนหนุ่มๆและไม่เหมือนกับยุคเก่าแล้วยุคที่นั้นที่มันเข้ากันแล้วไง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่กันตัวคนเดียวแล้วจะไปหาใครมาเล่นอีกอย่างเงี้ยบางทีมันก็เข้ากันลำบากเหมือนกันเดี๋ยวกายจะทำเป็นว่าไอ้ที่เขาจ้างเรานี่แม่งจะคุ้มหรือเปล่าไอ้ตรงนี้ก็กลัวเหมือนกัน
อืม
ก็เลยไม่อยากไม่เอาดีกว่า
แล้วต้าเคยคิดอยากไปเล่นแล้วเคยมีไปเล่นแบบคล้ายๆคาเฟ่ไหม
ไม่ทันยุคคาเฟ่แล้วครับ
แต่เคยเห็นไปโชว์ในผับในบาร์ไปเต้นอะไรเป็นบอยแบนด์อะไรพวกนั้นไหม
โต ไม่ทัน อ๋อถ้าแบบไปโชว์ตัวในผับอันนี้เคย
อ๋ออันนั้นได้ตังค์ไหม
ครับ ได้ครับ
ครั้งละเท่าไหร่
อันนั้นเขาจ้างทั้งทีมเฟเฟ่นะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือ150,000
150,000แล้วก็ไปแบ่งกัน
ใช่ครับชั่วโมงหนึ่ง
มึงรับเงินสูงสุดในชีวิตที่แบบว่ารู้สึกว่าเออไม่เคยได้เงินแบบนี้คือหมายว่ามันไม่ใช่เป็นเงินเดือนนะคือรวมทั้งเงินเดือนรวมทั้งค่าโน่นค่านี่มาเนี่ยแบบเงินเข้าบัญชีอะมากที่สุดในชีวิตเท่าไหร่ถามได้ไหม
ครับ โอ้โห
ไม่เกี่ยวสรรพากรนะเออ
ไม่ของผมอ่ะไม่เยอะ
เออ
ถ้าเพราะว่าของผมอ่ะคนเยอะ
เป็นทีม เป็นทีม
คนทีม
มันแบ่งแล้วมันเป็นเพื่อนกันที่แบบสักเท่ากันหมดเราก็แบ่งกัน
อืม เอาแบ่งเท่ากันหมด
แบบสมน้ำสมเนื้อเพราะเราแบบว่าเพื่อนมาก่อนเดี๋ยวรวยมันเอาตังค์มันเอาเมื่อไหร่ก็ได้เราแบบให้เพื่อนอยู่ได้เราก็แบ่งให้เพื่อนอยู่ได้เราก็แบ่งแบบให้มันสมน้ำสมเนื้อกันนะเพราะว่าของผมเฟ่ๆมัน9
อืม อืม
คนนะครับ
อืม
มันแบ่งกันเยอะครับผมเคยมีสูงสุดแค่ในชีวิตเคยมีในบัญชีสูงสุดมีแค่ล้านเดียว
สมมติว่าได้มาแสนอ่าอ่า อ่า โอ้ถึงล้านเลยเหรอ
อันนั้นมาถึงจุดสุดยอดอยู่ใช่ไหมตอนนั้น
อืม
ใช่ครับ